กฎธรรมชาตินี่ก็เฮ็ดสำคัญเด้ กดหมู่อ่านให้ขาดอ่านแล้วจะทำผิดกฎหมู่ ถูกบุลลี่ทัวร์ลงเขาว่าคู่มือนี่ครับรู้จักบ่ได้กฎหมู่น่ะ เขาบ่จับเขาคุกดอกบ่บูลลี่ทัวร์ลงเจ้ารับได้บ่บาดนี้บัดเขาด่าหาดาคือในโซเชียลเขาด่ากันนั่นน่ะเข้าใจบ่หาดา เฮ็ดบ่เขาด่ากันในโซเชียล พระองค์นั้นขึ้นมาพระองค์นี้ดีว่าหลวงตาเทศน์แล้วบ่มีไผด่าหลวงตาใครได้หน่อยนึง อันเทศน์เขาก็ด่ากันได้คู่มือนี่สุไปว่าได้เด้อ จนได้ลูกศิษย์ได้ไล่บอกผู้ใดพวกหนึ่งฮะนะ บอกอย่างโยมเขาด่าด่าหลายหลายเด้อ เหี้ย หลวงตาดีเด้ บุยไผด่ามีคนคอมเมนต์เทื่อนึงแปลกประหลาดอยู่นะ แปลกประหลาดหยังหลวงตาเว้าเรื่องผัวเรื่องเมียมันถูกสูเอ้ยหลวงตาว่าได้อย่าไปเอาเบิดดอกหลวงตาว่าเด้อ เออ มันถูกซ้ำตกนรกพู้นละหลวงตาว่าเด้อ